วันนี้นะครับก็นะได้ฤกษ์อีกหนึ่งวันนะที่เราจะไปเอาเหยื่อใหม่ไปทดสอบนะฮะสำหรับกบยางตัวใหม่นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผ่านฉลุยเลยนะครับเราพยายามจะไปหาหมายที่มันแบบว่าโหดๆหินๆนะครับหมายที่แบบรกๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้านะครับมาที่ปากเกร็ดนะครับไปวันนี้เราจะไปลุยกัน มาเลยว่ะนี่นะครับเรียบร้อยนะ อยู่ครับมาเลย นี่นะครับเรียบร้อยเสร็จเหยื่อตัวละใหม่ของเรา วัดปุ๊บเบ็ดพลิกนี้นี่อยู่แน่นอนนะครับ กัดเลยนะครับโอ้โห ช่อนโล ตัวโลไอ้บิวเรียบร้อยครับเพื่อนๆไซโล นี่นะเพื่อนๆ กราบสวัสดีครับผมกลับมาเจอกับผมแล้วนะครับ ตุ้ม TSF นะครับ วันนี้นะครับก็นะได้ฤกษ์อีกหนึ่งวันนะที่เราจะไปเอาเหยื่อใหม่ไปทดสอบนะฮะก็รอบล่าสุดมาก็นู่นไปนครปฐมนะไปบ้านอาจารย์ปูนะฮะไปลุยนู่นนครชัยศรีนะครับวิ่งโซนแถวๆบ้านแพ้วนะครับสำหรับกบยางตัวใหม่นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผ่านฉลุยเลยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังพยายามทดสอบอีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะวางจำหน่ายนะฮะเราพยายามจะไปหาหมายที่มันแบบว่าโหดๆหินๆนะครับหมายที่แบบรกๆหน่อยนะครับแล้วก็ ลองดูกันว่าระบบเบ็ดเปิดของเรานะครับที่เราถอดจากเมคามาใส่ในตัวนี้นะฮะดูดิว่ามันจะกัดแล้วมันจะพลิกทุกตัวหรือเปล่านะฮะส่วนเรื่องจุกกันสว่างนะครับตัวนี้เราก็นะสั่งทำมาพิเศษเลยนะครับพยายามหาว่า ตรงไหนคือจุดที่มันแบบว่าจะแข็งแรงสุดนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทดสอบไปสักระยะนะฮะก็เป็นผลที่น่าพอใจนะครับก็เอาง่ายว่าโดนปลาเป็น10ตัวนะครับแต่ก็ยังไม่แหกนะฮะเอาเป็นว่ายังทนอยู่ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้านะครับมาที่ปากเกร็ดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปตะลุยเกาะนะฮะจะไปติดเกาะ1วันนะครับจานบิวนะฮะที่อยู่เกาะนะเขาบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมแบบ เต็มที่แล้วนะฮะปลาเปอร์นี่เขาบอกเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาชะโดนะฮะเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะไปโซโล่นะครับที่เกาะเกร็ดนะฮะจะไปดูซิว่าวันนี้เราจะสำลิดผลหรือเปล่านะครับเราจะเอากบยางตัวใหม่ของเรานะครับไปโซโล่ดูนะฮะว่าผลจะเป็นยังไงยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับผมพร้อมยังไปวันนี้เราจะไปลุยกัน ไม่ถึง10ตัวไม่กลับบ้านนะเว้ย อุ้ย เหมือนมีคลื่นขยับขยับนะครับ อุ้ย กัดไม่โดนนะครับเห็นมันคลื่นปลาช่อนขยับเลยนะครับ เมื่อกี้กัดไว้บิว
ตูมอะ
ตูมเลยอะ
ใหญ่ปะ
น่าจะ 7-8 ขีดอยู่อะ เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
กัดแน่นอน เฮ้ยอะไรเนี่ยกระแทกมาจากต้นกล้วยมั้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนู้นน่ะ เห็นไหม
ตูม
เดี๋ยวตูมแล้วก็กำลังเดินออก
ไปอุ้ย
นี่คุ้มไปเลย
มาเลยว่ะ สามไม้ได้เรื่องว่ะบิว โอ้โหโอเคแต้มแรกมาแล้วนะครับปลาน้ำท่วมเกาะนะฮะ แม่ ตอนแรกเห็นมันวัววาบนะเราก็คิดว่าเอ้ยปลาอะไรวะ สรุปเป็น ปลาช่อนนะฮะ อยู่ตรงโคนต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะสามไม้ได้เรื่องนะครับ วูบวาบวูบวาบนะครับตีไปนี่ตามมากัดแบบเนียนๆเลยนะฮะนี่แล้วดูนะครับงับเข้าไปนี่ก็เต็มปากนะครับนี่ครับโอ้โหกัดแล้วก็ตามสูตรเลยครับ เบ็ดพลิกนะครับ เบ็ดนี้กลับด้านนะนี่ครับเวลากลับด้านแล้วได้วัดนี่แน่นๆทุกตัวเลยนะฮะไปแต่แต้มแรกนะครับเราก็ เก็บไปก่อนได้อยู่นะเกือบครึ่งโลอ่ะ วัดติดสบายๆ น้ำท่วมอย่างนี้ก็น่ามีนะโซนนี้ อุ้ย นี่ไงมีจริงด้วย ตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่ก็มา อีกสักที มันพยายามกัดอยู่นะแต่ว่ามันกัดไม่โดนนะครับ เราก็พยายามตีด้วยนะ สักทีนึง นี่ไงเราก็พยายามตีด้วยโอ้ย แม่ เหมือนจะ มีไซส์นะครับโอ้โห ป๊าดหมาอีกแล้ว นี่นะครับผม โอ้โหไซส์ดีเลยเพื่อนๆนี่ครับทีเด็ดเราอยู่ที่ว่ากัดแล้วเบ็ดพลิกนะครับ นี่นะฮะมาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มนะฮะไซส์ดีด้วยผมให้เลยประมาณ 6-7 ขีดนะครับ นี่ครับตามสูตรนะครับกัดเราก็ต้องเบ็ดพลิกนะครับ พลิกปุ๊บได้ตัวเลยนะฮะ อะไรวะ
เอาไม่กัดเหรอ
ไม่รู้ไปไหนละ
น่ามีนะ
เฮ้ย
อะไรพี่
กาดบิว
เวอร์
โอ้โหหลุดว่ะ โอ้โหโบ้เลย โอ้โห นี่นะครับจุดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับด้านหน้านี่ระดับความรกนี่ผมให้เลยนะครับ10เต็ม นะเรามาดูเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับว่าจะฝ่ามรสุมชีวิตได้หรือเปล่านะฮะ ความรกระดับนี้นะครับนี่หัวใส่ไปเลย อ๋อเป็นไง ผ่านฉลุย ผ่านมาทุกกอ โอ้โหเนี่ยนะ เอาอีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าเมื่อกี้ฟุกหรือเปล่า โอ้โหเห็นไหมครับ นะผ่านทุกกอ อุ้ย เสียงอะไรวิ่งไปนู่นเลยวะ ไอ้บิวอะไรตรงนู้นวะบิว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยขึ้นเนี่ยบิว นี่ไง ว่าอยู่เห็นขยับขยับขยับนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลย มาอีกหนึ่งหน่วยนะครับนี่ครับกัดแล้วน่ะยิ่งกว่าเบ็ดพริกอีกหลุดมาทั้งยวงเงี้ยได้แน่นอน <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูระบบการปากฉีกด้วยว่าสิ่งที่เราใส่มามันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับระบบการปากฉีกนะครับดึงออกมาชัวโอ้โหสวยงาม ดึงมาอีกโอ้โหไม่ฉีกนะเพราะว่า จุดที่ผมแก้ไขในตัวเหยื่อตัวใหม่นะครับผมใส่นี่ใส่เป็นท่อเลยนะฮะ เอาเป็นว่าทนทาน มานะครับเมื่อกี้เจออีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงโคนกระถางนะเมื่อกี้มีการขยับคลื่นค่อนข้างแรงอยู่ เฮ้ยดันดัน โอ้ยแม่เกือบล่อสายไฟ
บอกแล้วใหญ่
โอ้โหใช่ว่ะบิว เมื่อกี้วัดไปติดสายไฟนะครับ วัดไม่แน่นเลย เสียงไหนวะบิว ต้นไม้ไหนวะ กัดไม่โดนเหรอ เอาละครับตอนนี้เราเจอตำแหน่งปลาช่อนแล้วนะฮะ เมื่อกี้เจอตำแหน่งที่ปลาช่อนกัดนะแต่ว่าอุ๊ยโอ้โหเห็นแล้วกัดไม่โดน กัด ดอกนี้แหละโดนแน่นอน ตรงนี้ก็มีปลากัดตรงโคนต้นอ้อย ตัวเป็นโลเลยอะ ตัวเป็นโลเลยบิว กัดลูกปลา อยู่ครับมาเลย มาเลยมาเลย อัพ โอ้โห นี่นะครับเรียบร้อยเสร็จเหยื่อตัวละใหม่ของเรานี่ให้ดูนะครับถ้ากัดให้อยู่มันต้องอย่างนี้ ได้ยินเสียงกัดปะ วัดปุ๊บเบ็ดพลิกนี้นี่อยู่แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นปลาช่อนอีกหนึ่งตัวนะครับที่กัดเหยื่อรุ่นใหม่ของเรานะครับ แล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับหมายรกๆนี้ก็นะยัง รุยสวะได้สบายๆนะครับผม อยู่แถวนี้แหละ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ โอ้โหตัวเริ่มเลยว่ะ มา โอ้โหมาอีกแล้วครับ เรียบร้อย ดูนี่เพื่อนๆนี่ครับโอ้โหบักเอฟเลยนะครับ กัดนี่ส่งแป๊บเดียวแล้ววัดเลยนะครับนี่จะดูนะครับ เต็มปากทะลุเพดานเลยนะครับ นี่ครับเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ กับเหยื่อรุ่นใหม่นะครับที่ เราใส่ระบบหลายๆอย่างไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจุกกันปากฉีกนะครับการกันสว่านนะครับแล้วก็ใบหลิวที่แอคมันเสียงดังนะฮะ ส่วนคันที่ใช้นะครับในการนะระเบิดปลาขึ้นมาเลยนะฮะนี่ซาโบทานะครับ Street King นะครับเวท86นะฮะที่เห็นที่วัดปึ่งนี่นะครับ นี่เลย มันน่าจะร้อนไปว่ะบิว เฮ้ยเหมือนจะเจอตำแหน่งแล้วว่ะ ใช่เมื่อกี้วูบใส่เลย เออวูบใส่เหยื่อ มา ลองลุ้นไม้นี้กัน กัดไม่โดน เจอแล้วอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละบิว กัดแล้วกัดไม่โดนเหยื่อกระเด้งเลย
ใหญ่อยู่
เท่าๆกับตัวที่ได้เมื่อกี้เลย
ใหญ่อะเป็นโล
อยู่
ใจเย็น ขาด
มา อยู่วะ เฮ้ยมีปลาอยู่ โอ้โห ตอนแรกนึกว่ามันหลุดไปแล้วเว้ยบิว ไอ้ยาหมานแท้วะบิว โอเคเพื่อนมาอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โห จากการที่เราได้ขยี้มันนะครับ ตอนแรกก็เจอตำแหน่งที่มันอยู่นะครับก็ตามมาเรื่อยๆครับจนกัดโดนนะครับไซส์นี้กับเหยื่อนี่บอกเลยนะครับ นะอมหายอมหายเลยนะฮะ มันมีอีกตัวนะบิวแต่ว่าอยู่ไกลๆอ่ะ งั้นเราไปตะเวนที่กันดีกว่า
นั่งพักที่บ้านกัน ผมนั่งกัดนะ เป็นที่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยตัวเริ่มเลยนะเพื่อนๆ อยู่แล้ว อยู่แล้วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มาแล้วครับ โอ้โห นี่เนี่ยวิ่งควบมาแบบน้ำบานเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับการตีซ้ำแล้วก็ ยั่วๆไปเลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนี่ครับกัดก็ส่งแป๊บหนึ่งก็วัดแล้วจังหวะกัดก็คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็ล้างสายแล้วก็สะกิดสะกิดหนึ่งแล้วก็ดึงวูบไปก็นั่นแหละฮะวัดเลยนี่นะครับเหยื่อก็อันนี้ก็เป็นสภาพเหยื่อนะครับที่ ปลาช่อนนี่ครับเมื่อกี้กัดไปแบบเต็มที่เลยนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับจุดที่ผมออกแบบใหม่เลยนะครับนี่จุดกันปากฉีดนะครับตรงนี้เสริมมาค่อนข้างหนาพิเศษนะครับแล้วก็ออกแบบให้มันเป็นเชฟที่แบบว่าพร้อมที่จะรับแรงกดกระแทกนะครับเนี่ยพอกดไปปุ๊บมันจะเย็บมันจะยุบเป็นเชฟนี้เลยนะฮะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวลองหัวตรงนี้ดูแล้วกันนะครับ ทรงหน้ามีตัวอยู่ อุ้ย กัดเลยนะครับโอ้โห บิว มาแล้ว ฮะ ช่อนช่อน ช่อนช่อนโลโล ตัวโลไอ้บิวโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยววัน ต้องเดินกลับมาเอาคีมาปลดเหยื่อนะครับ แหม่ กัดนี่อมลึกสุดใจเลย กัดลึกสุดใจเลยนะครับดูดแบบเหยื่อหายไปเลยนะฮะ นี่ไง เรียบร้อยโอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน
ที่นี่มีแซดแมนนะมันโคตรน่ากินเลยนะ
อ่ะ
สีขาวเลย
กัดเหรอ กัดไม่อยู่อ่ะ โอ้ยบิวมึงอะเสียของเลย
เข้าขาป่ะ ตัวเป็นโลอ่ะ ส่งน้อยไปหน่อยนะ
นึกว่ารู้ว่ามันจะกิน
จบข่าวแล้ว
วัดจากหนัวกระเด็นไป
อีช้อยเก็บฉาก
ใต้น้ำแม่งกินใต้น้ำ เกี้ยวเหวี่ยงใต้น้ำมาเลยลากมาปุ๊บ
อ๋อ
คืนไหนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยงงเลย
หุ้ย
ไหลไหลใจเย็น
บิว
ไหลโยน
คนละตัว
ตัวเดียวกันตัวนี้แหละโดนวาง
ว้า
โอ้
ตัวเดียวกัน
ยมาแล้ว ไอ้กอง
โอ้ย ปาด
ไหนดูทีที่สองนี่
ตัวเดียวกันหน่อยใช่เหรอ
ตัวเดียวกันนี่ไงทีแรกไง
ไม่ใช่นั่นรอยเก่าเออ
โอ้ยสุดยอดเลยบิว ปลามือสอง อุ้ยนี่ครับเรียบร้อย นะเสร็จไรเดอร์ได้เยอะแน่นอนนะครับ โอ้ หมายน้ำท่วมงี้ก็ตอนแรกอาจารย์บิวเขาตีไปก่อนนะฮะมันกัดแล้วไม่อยู่แล้วก็ตีซ้ำก็ไม่คิดว่ามันจะกัดนะครับสรุปกัดเลยนะครับโอ้โหแล้วขึ้นมา ตัวเป็นโลอุปกรณ์ที่ใช้นี่ก็จะเป็นเหยื่อก็ไรเดอร์นะครับส่วนคันก็เป็นคัน Sabotage Street King นะครับผม ลองไปตามกันดูนะครับ
อะไรวะนะ
เฮ้ยข้อกระดู
ชัวร์
ใช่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 
กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่เลยใช่เลย
ลงดิ
นี่ไงแม่แม่งจิบ
อุ้ยแม่แม่งหัวเบลอเลย
แม่แม่งจิบอยู่
หัวเบลอเห็นหัวแล้ว
เออ มันเห็นน้ำวูบวาบแต่ไม่รู้ยุงไหนวะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นแม่แม่งอะ
ใช่แม่แม่งจิบอยู่ มันหายไปเร็วยังวะ
เห็นแล้วเหรอ ลูกมันตาม
ไม่ตาม
เจอยัง
เห็นแต่คลื่นกระแทกกระแทกกระแทกออกมา
ได้ปะ
ไม่รู้ว่างวดมันไปก่อนเลยใช่เว้ย แม่แม่งขยับเลยวะ
ต้นไม้โยกๆไป
ไม่เห็นต้นไม้ขยับเลยวะ
ใจเย็นใจเย็น
อยู่บิว อยู่เลย อยู่เลยนะครับ อยู่เลยอยู่เลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบิว
เบรกเบรก
4 โล 5 โลต้องมีว่ะ นี่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ใจเย็น
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เลยห้าเลยห้า
อยู่แล้วอยู่แล้ว เดี๋ยว ถ้าจะลองยกแม่งจะไหวปะวะ แม่งใหญ่ว่ะ
ใจ
ใหญ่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  ไอบิวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกูจะเอาไงมันดีวะ gripper ล้างไปก่อนล้างไปก่อน
พี่เดี๋ยวผมมีที่เพิ่มไหมครับ
เถื่อนๆเลยครับเพื่อนๆ ไอบิวมึงต้องคีบไปกูแล้วล่ะ ได้เปล่าได้เปล่า ถ้ามันจะดึงไปมึงปล่อยสายไว้ก่อนนะแต่กูพยายามล้างไว้อยู่ อยู่ปะ
เหี้ยแม่งสะบัดขาดเลยเหี้ย
ต้องโบก้าไว้บิว เฮ้ยปล่อยสายก่อนปล่อยสายก่อน จะเข้านัก ชิบหายแล้ว ยังปลาอยู่ไอ้บิวต้องโบก้ากู โบก้าอยู่ในกระเป๋าโหตอนนี้นะครับเกิดความทุลักทุเลแล้วครับเพื่อนๆ สายเชือกอะเชือกอะ นั่นอะปลดมาเลย งับต้นไม้ไปด้วยว่ะบิว
เฮ้ยเบ็ดน้ำอ่ะพี่
ฮะ อยู่เห็นไหมอยู่โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆ ความทุลักทุเลมีอยู่จริง โอ้โห ป๊าด หมานแท้
เมตร วัดดิเมตร
โอ้โห สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห
โอ้ยมันใหญ่ไม่เริ่มเลย
โหยนะครับเพื่อนๆโอ้โหด้วยความทุลักทุเลนะครับตัวนี้อัดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าลำบากตอนเอาขึ้นเนี่ยแหละ
เหยื่อข้างใน
มีเหยื่ออยู่ข้างในว่ะ เห็นตัวเบ็ดปะ
เหยื่อ ไหนวะ
เห็นตัวเบ็ดปะนี่นะครับเพื่อนๆตัวไอปลาตัวนี้มันเคยโดนเบ็ดแล้วนะครับเนี่ยนี่ครับเหยื่อผมนะครับ
แกะให้มันหน่อย
แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะ โอ้โหรอดว่ะเฮ้ยไม่ง้างเว้ย นี่บิว ดูดิ
โอ้โหสามทางมาเลยปวดให้มันหน่อยดิ
เดี๋ยวปลดโอเคครับนี่นะครับก็เป็นชะโดนะครับคอกนะครับก็ตีด้วยเหยื่อก้านคอนะครับลากมาเลยนะก็ด้วยความทุลักทุเลนะ เนี่ยให้ดูเบ็ดเนี่ยติดอยู่ในปากงัดออกมา ดูโดนเหยื่ออะไรมา
น่าจะอยู่ดึกดำบรรพ์เลยแหละพี่
นี่ใส่ตอนแรกติดอาจจะแบบมีเหยื่อติดอยู่ด้วยเนี่ยแล้วสะบัดมันจะน่าจะจนขาดไปอ่ะ
น่าจะขาด
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่ฝั่งเนี้ยพี่ไม่ยอมยังอยู่เลยแต่ มาตอนฝนตกแล้วผมหาไม่เจอหายไปไหนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวดิ เร็ว จะได้รีบกลับบ้าน
เรียบร้อย
เอาปลาหมอหยกปะเนี่ย
เรียบร้อยครับปลาช่อนนะฮะเรียบร้อย ราคาดีมั้ง
ปลาใหญ่ๆนี่ตั้งกี่โล10 โล
เฮ้ยตัวใหญ่ไม่เอาถ้าจะ10 โลปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ได้เวลากลับบ้านเสียที โอ เควันนี้นะครับก็จบกันไปอีกหนึ่งทริปนะครับกับการตะลุย หมายน้ำท่วมบ้านท่วมแบบท่วมหนักเลยนะฮะแต่ก็หมายที่เราเข้าไปนี่จริงๆมันสามารถแบบว่าเข้าไปได้อีกหลายที่นะแต่ว่าบางที่มันน้ำมันท่วมมากนะมันทำให้เราแบบไม่สามารถเดินลุยคันดินได้นะแต่ก็ถ้าสำหรับหมายช่อนนะผมว่าหมายที่มีแหนเยอะนะนี่คือแบบแด้ง the best เลยอะ ขนาดไปตอนแบบเที่ยงๆอ่ะเที่ยงๆบ่ายแดดร้อนยังกัดดีเลยนะครับถ้าหมายนั้นเราไปเจอตอนเช้าๆนะครับผมว่าแบบน่าจะรวยนะฮะก่อนจากลากันนะครับผมก็ต้องนี่ฝากสินค้าตัวใหม่โคตรเท่โคตรจ้าบนะครับเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะครับตามร้านค้าทั่วประเทศนะฮะบอกเลยนะครับกันสวะโหดๆนะครับแอคเล้าๆนะฮะแล้วก็เนี่ยครับจุกกันปากฉี่แบบว่าตึงๆเนี่ยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะไปโซโล่ปลาที่ไหนกันต่อส่วนวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม